หญิงสาวคนนี้กำลังมาสก์หน้าอยู่ แต่แล้วจู่ๆไฟที่บ้านของเธอก็ดับลง โชคดีที่แฟนหนุ่มของเธอรีบขับรถมารับทันที แล้วพาเธอไปค้างคืนที่บ้านของเขา จนกระทั่งพวกเขาเข้าไปในลิฟต์ นั่นแหละเธอถึงได้รู้ตัวว่ามาสก์หน้ายังติดอยู่ เธอยิ้มอย่างเขินอาย แต่แฟนหนุ่มบอกว่าเธอดูน่ารัก พอเข้าไปข้างใน เธอก็รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำ เมื่อมองตัวเองในกระจก เธอรู้สึกอับอายอย่างมาก แต่เมื่อเธอต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอก็เปิดกระเป๋า และพบว่าเธอหยิบชุดมาผิด เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากขอยืมเสื้อผ้าจากแฟนหนุ่ม แล้วก็เจอเขาในขณะที่เขากำลังถอดเนคไทอยู่พอดี เมื่อเห็นภาพนั้น เธอรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง เขายื่นชุดให้เธอ แต่เมื่อเปิดออก เธอก็เห็นว่ามีแค่เสื้อเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกประหม่า เพราะเธอคิดว่ามันเป็นการบอกใบ้ที่ชัดเจนมาก ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เธอสวมเสื้อเชิ้ตของแฟนหนุ่ม และเดินออกไปอย่างเขินอาย รูปลักษณ์ของเธอทำให้เขาหน้าแดงเช่นกัน และเมื่อเห็นเธอประหม่ามาก เขาก็เริ่มทำตัวเงอะงะไปด้วย เธอหยิบกางเกงจากเขาแล้วเข้าห้องน้ำ และแฟนหนุ่มของเธอก็เดินเข้ามาถามเธอว่าอยากอาบน้ำไหม เขาค่อยๆ ขยับเข้าไปใกล้ พาเธอไปที่กำแพง ในขณะที่หัวใจของเธอเต้นแรง เธอพยายามสงบสติอารมณ์อยู่ภายใน แต่ที่ทำให้เธอประหลาดใจก็คือ เขาแค่ชี้ไปที่ของใช้ที่อยู่ด้านหลังเธอ เมื่อรู้ตัวว่าตีความสถานการณ์ผิดไป เธอก็ยิ้มอย่างละอายใจ เมื่อถึงคิวที่เขาต้องอาบน้ำ เธอก็รอเขาอยู่ที่โซฟา แต่เธอก็เหนื่อยมากจนหลับไป เมื่อแฟนหนุ่มออกมา เขาก็พบว่าเธอหลับไปแล้ว เขาจึงปิดไฟอย่างเงียบๆ คลุมผ้าห่มให้เธอ แล้วค่อยๆ วางหมอนให้เธออย่างนุ่มนวล มากกว่าที่จะคิดเป็นอย่างอื่น เขารู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้น่ารัก และเขานั่งบนโซฟาอีกตัว แล้วก็เฝ้ามองดูเธออย่างเงียบๆ